สำนักงานกำลังพลของกองทัพกล่าวว่าวง BTS จะไม่ได้รับการยกเว้นจากการเกณฑ์ทหาร หนุ่มๆวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ไม่ได้รับการยกเว้นจากการเกณฑ์ทหาร แฟนๆและชาวเน็ตนั้นต่างก็พูดถึงว่าวง BTS ควรได้รับการยกเว้นจากการเกณฑ์ทหารหรือไม่ เพราะพวกเขานั้นได้สร้างผลงานให้กับ เคป๊อป และเศรษฐกิจและวัฒนธรรมเกาหลีใต้เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบ ค่ะ กองกำลังทหารประกาศอย่างเป็นทางการว่า พวกเขานั้นจะไม่สนับสนุนการยกเว้นรับหน้าที่รับราชการทหารของ BTS ในอดีตที่ผ่านมา เอ็ม เอ็ม เอ ได้ยกเว้นทางเกณฑ์ทหารให้กับนักกีฬาโอลิมปิกและนักดนตรีคลาสสิก แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ยกเว้นให้กับคนดัง อย่างไรก็ตามสมาชิกวง BTS อาจจะได้เลื่อนสิทธิ์การเกณฑ์ทหารออกไป และที่ผ่านมาค่ะ จินพี่ใหญ่แห่งวง BTS ก็ได้พูดถึงการเข้าเกณฑ์ทหารนะคะ และจินก็บอกว่าตัวเองนั้นพร้อมเข้าทุกเมื่อ หนุ่มๆวง BTS ค่ะ ได้จัดงาน Global Press Conference ที่จัดขึ้นในกรุงโซลที่ผ่านมา ซึ่งสมาชิกนั้นก็ได้พูดถึงความหมายที่อยู่เบื้องหลังในอัลบั้มใหม่อย่าง Map of the Soul เซเว่น และแผนการวางอนาคตของพวกเขาแม้ว่า conference ของพวกเขานั้นจะถูก stream ผ่าน YouTube เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่แฟนๆนั้นก็ยังได้รู้ถึงความจริงใจของพวกเขานะคะในการนำเสนอผลงานล่าสุดของเขาไปทั่วโลก โดยก็มีหนึ่งในสมาชิกที่ใกล้จะเข้ากรมนะคะต้องเกณฑ์ทหารแล้ว โดยจินพี่ใหญ่นั้นก็เป็นพี่ใหญ่ที่สุดในวง แล้วก็มีกำหนดที่จะเข้ากรมการเกณฑ์ทหารเป็นคนแรก และจินพี่ใหญ่นั้นก็ได้กล่าวในระหว่างการแถลงข่าวว่า ผมพร้อมสำหรับการเกณฑ์ทหารทุกเมื่อครับ นี่แหละค่ะก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับหนุ่มๆวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ในเรื่องการเข้ากรมรับใช้ชาติ และจินพี่ใหญ่ของวงนั้นก็ได้ออกมาพูดถึงในเรื่องการเข้ากรมที่ผ่านมาอีกด้วยนั่นเองค่ะ ที่ช่อง Style NEWS ของเรานั้นนำมาฝากกับชาวอาร์มี่กันในคลิปนี้ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ